อะไรอ่ะ สลิดเหรอ โอ้ยเข้าคู่เลย อนุญาตถ่ายหน่อย
คุณเอาอยู่เหรอ
โอ้ย นี่ มา
เดี๋ยวสิ
แล้วแต่ดวงเนาะ
นี่ไงเขาถ่ายรูปอยู่
อืม ข้าวอย่างดีเลยสลิดโอ้ตัวใหญ่ มีแต่สลิดเนาะ ดู ดูบรรยากาศ เดี๋ยวปลาเล็กเข้าเนาะ หวานเป็นอะไรเหยื่ออะไรไผ่เขียวกับข้าวเราเนี่ยเหรอ
ข้าวเหนียว
อะไรเนี่ยครับ
ข้าวเหนียว
เนี่ย
อันนี้หัวปลาที่เราตัดหัวมันเอามาโปรย
อ๋อให้มันมีกลิ่นเน่าเหรอ
อืม
อ๋อ เอาไหมปลาเกยในเรือผมมี มันใช้ได้ปะล่ะปลาเกยอ่ะ
ไม่ค่อยตกหรอกส่วนมาก
อ๋อ
ได้ตกไอ้เกยต้องปลาซิขน
ใช่
ซิขนมันเป็น
แต่ถ้าออกไปข้างนอกกินดีนะ
ใช่ใช่
เหยื่อลูกปลาพวกปลาทรายปลาเหลืองปลาเก๋าอะไรพวกนี้มันชอบ
ใช่
อืม ชิงหลิวครับ อันนี้เก็บค่าคันเท่าไหร่แล้วเนี่ยป่ะ สี่สิบแล้วเหรอ อ๋อ ปีแล้วยังยี่สิบอยู่เลย
สี่สิบมาตั้งหลายปีแล้ว
เนี่ย อืมเฮ้ยโดน โอ้ยโดนโอ้ตัวใหญ่
ก็มันกระตุกอ่ะมันไม่จมอ่ะ กระตุกก็วัดเถอะ
เออ ใช้เบ็ดเบอร์อะไรครับเนี่ย
อ๋อเบอร์ห้าเบ็ดเบ็ดดำเบอร์ห้า
เบอร์ห้าเนาะ โอ้โห เสียว
ไม่ลงเม็ดแล้ว
อ่าขยันวัด ไอ้อยู่ข้างๆกันเนี่ยได้อยู่ <laughs> นั่งอยู่ตรงกลางเองอะ ลงเม็ดแล้วครับ ขออนุญาตดูหน่อย
ได้
แอว สู้ๆ <laughs>
โอ้โหต้องวัดแล้วเนี่ย
โอ้เสียดายเมื่อวานห่อปลามาเยอะๆครับใส่ถุงหูหิ้วไว้อ่ะ ครับก็เห็นเขาตกไง โอ้นงก็สลิด
พรุ่งนี้ออกใช่ไหมเข้าวันพุธใช่ไหม
น้ำขึ้น
กระเบื้องมันเลื่อนมันก็ไม่ตีนกาไปนู่น
ด้วย
ทางมัน
ตัวดำอ่ะแล้วมันคีบอ่ะ
เออไม่ต้องไม่อยากรู้อยากเห็นหรอก
พี่เต๋าตกได้
ใคร
พี่เต๋า
เต๋า เนี่ย
นี่เลย
มันก็ดู
นะ เป็นปลาอะไรสลิดเหรอ
ปลาสลิด
ยกไหวไหมนะ
ไหวเอากระติกให้ยายด้วยที่ เออขอบใจ
อืมนะ โอ้
ดูเองดูมีกี่ตัวลูก
เนี่ย ใช้เบ็ดอะไรตกอ่ะตาเบอร์อะไรตก
เบอร์อะไรลูกเบอร์สี่มั้ง
อืม เป็นพวกปลาอะไรที่ได้มาเนี่ยเป็นสลิดเหรอ
ลิดลิด
หรืออะไรก็ได้ทั่วไปอ่ะ
อืมอะไรก็ได้ไหนกินกันตรงนั้นน่ะ
<laughs> ตามมาจากไหนครับเนี่ย
มาจาก แหลมฉบัง
อ๋อแหลมฉบังอ้าวแล้วที่นู่นเขาไม่ตกกันเหรอ
ดู
อืมปลาเยอะไหมปลาเข้าไหมที่นู่นอ่ะ
อืม มันเรือออกก็ไม่ได้ตกก็ไม่ได้
อ๋อ มันเกะกะเขาเนาะ โอเคขออนุญาตหน่อยนะตา นี่ได้ปลาสลิดอ่ะ
โอ้ยังไม่ทันนั่นเลยเก็บไปละ
ติดอะไรเนี่ย ติดปลาเหรอ เกี่ยวอะไรอะยายเกี่ยวไม่ขึ้นเหรอ ฮะ เกี่ยวไม่ขึ้นเหรอไป
เชือกอะไรอ่ะ
ติดเชือกเชือกที่มันติดอยู่นี่ตัวใหญ่ด้วยน่ะ นั่นน่ะ ปลาสีขนหนูต้องไปยืนตรงนู้นจะมองเห็น กับข้าวมื้อเลยน่ะ
ใหญ่อยู่นะ
เออโอ้ย
จะหลุดอยู่แล้ว เกือบไปแล้ว
ปลาสีขนเข้า
ใหญ่แล้วน่ะ
อืม ได้เยอะยังไงยาย อ๋อดูหน่อยนะครับโอ้ยนี่ ขออนุญาตดูหน่อย จากแหลมฉบังมานี่เนาะ อืม ป๋าบอกว่าไม่รับผิดชอบทำศพกันเอง น้ำแข็งก้อนใหญ่ด้วย ตัวใหญ่นะสีขนกำลังเข้าเดี๋ยวลมในหมดฝนเนี่ย
โอ้ยังไงสี่คนนั่นน่ะ นั่นน่ะเห็นปะ
อืม เออ มันแต่ละสาวยังงงไม่กินอ่ะ
เรามันไม่ได้อยู่น้ำลึก
สลิด โอ้ย ยายไม่ใช้ผ้าจับไม่กลัวทิ่มเหรอ โอ้โหสุดยอด คนไม่แพ้เหมือนหนู ที่คนแพ้ไม่ได้นะพ่อสะกิดนิดเดียวอ่ะ ใกล้แล้วใกล้เต็มกระติกแล้ว <laughs> อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย ปลาตัวใหญ่ตัวใหญ่สีขน อุ้ย โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เนาะ
หาน้ำแข็งสักหน่อยสิ
ตัวใหญ่เนาะ โอ้เกี่ยวปากคนว่ามันอยู่ดูดิ จำไม่มิดเลย เต็มแล้ว เต็มกระติกแล้ว
แค่ของหลังขึ้นกระติก
<laughs>
น้ำ
อืมกินแรงเลย ไม่เอาอีกอะน้ำแข็งพอยังยังไม่พอดองปลานะ <laughs>
ป้ามันจะเต็มกระติกแล้วป้าบอก
อืม เอาไว้ก่อนไง นะครับใครสนใจก็มานะครับ ตกปลาสะพานนะครับตกสบายๆนะครับ เจ้าของสะพานใจดีครับ ตอนนี้เก็บคันละสี่สิบบาทนะครับ หัวละสี่สิบบาทกี่คันก็ช่างนะครับ เขาจะเก็บคนละสี่สิบบาทนะครับ ครับตกได้ทั้งวันครับจนกว่าเราจะเบื่อเมื่อไหร่นู่นนะครับ ทั้งวันนะครับ ห้องน้ำก็มีให้ใช้นะครับห้องน้ำห้องท่ามีให้ใช้บนสะพาน ครับสะดวกสบายทุกอย่างนะครับ ผม นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับนำมาฝาก นะครับ ใครที่ชอบตกปลาตามสะพานนะครับ มาเลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ